ทำไมต้องวางหงาย วางคว่ำไม่ได้เพราะอะไร บอกหมดในคลิปนี้ค่ะ แม่ๆรู้ไหมคะว่ารังสี UV ไม่สามารถทะลุผ่านวัตถุได้ หากเราวางผิดทั้งใส่ของเยอะเกินไป หรือขัดขวางการกระจายแสงของรังสี UV จะทำให้ของใช้ต่างๆ ได้รับรังสีน้อยเกินไป จะกลายเป็นการอบแห้งเฉยๆได้ การที่เราวางปากขวดนมไปยังทิศทางตรงกันกับหลอด UV จะช่วยให้รังสี UV ส่งตรงเข้าไปในบริเวณขวดได้เต็มที่ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เครื่องอบ UV ที่มีขายทั่วไป หลอด UVC มักจะอยู่บริเวณด้านบนทำให้ต้องวางหงายนั่นเองค่ะ แต่แน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็อยากวางคว่ำเพื่อให้น้ำไหลออกหมดใช่ไหมคะ ซึ่งก่อนวางควรสะบัดน้ำในขวดออกให้มากที่สุด เพื่อช่วยให้ไม่มีน้ำเหลือค้างในขวด แต่แน่นอนหลาย ๆ คนก็ยังอยากวางคว่ำเพื่อให้น้ำไหลออกหมดใช่ไหมคะ เครื่องอบ UV รุ่นใหม่เลยเลือกมาใช้หลอดแบบ UVC LED ที่ติดตั้งหลอดได้ทั้งบนล่างและซ้ายขวา และยิ่งตัวเครื่องมีตัวช่วยสะท้อนรังสี UV ได้แบบ 360 องศา ยิ่งมั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะวางคว่ำหรือหงาย ก็ได้รับรังสี UV แน่นอนค่ะ ซึ่งจะต่างจากเครื่องนึ่งที่จะต้องวางคว่ำเท่านั้น เพื่อให้ไอน้ำที่ระเหยจากด้านล่างเข้าไปฆ่าเชื้อในขวดนมนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์และกดหัวใจให้ด้วยนะคะ